ดีค่ะ
อะไรค่ะ
วันนี้
อันนี้
เด็กหญิง
วันนี้
เด็กหญิงอะไร
ที่ข้อพัด
เด็กหญิงข้าวผัดจะพามาเที่ยวไหนคะ จะพามาเที่ยวสวนสาธารณะค่ะ หรือว่าอะไรเรียกว่าอะไรนะกงหยวนใช่ไหม
ใช่
วันนี้มีอะไรให้ดูบ้างคะ เชิญเลยค่ะ พาไปดูหน่อยค่ะ
อืม
เดินตามมาเลยค่ะ
แล้วค่ะ
โอเคจบไป
บ้า
เขาปั้งมาอ่ะอันนี้มีอะไรคะ
บ้า
อธิบายด้วยค่ะ เด็กหญิงข้าวผัด ในน้ำมีอะไรคะ มีปลาไหมคะ ปลามีไหมคะ
有
มีใช่ไหมลูก มีมีกุ้งไหม
一咪
กุ้งก็มีใช่ไหม ปูมีไหมปู
不咪
ปูไม่มีเหรอ
咪，
เด็กหญิงข้าวผัดคะ
你说看看，
อ่า คุณแม่ชื่ออะไรลูก
妈妈，
อ่า คุณแม่ชื่ออะไร
妈妈，
หนูน่ะแม่หนูอ่ะ แม่หนูชื่ออะไร
嗯，好热，
เอา <laughs> มาม่าชื่ออะไรมาม่า
<laughs> 妈妈，
นี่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 ชื่ออะไร
妈妈，
ชื่ออะไร叫什么名字？
爸爸的什么名字？
啊，你妈妈叫什么名字了？
哈哈，
是不是แอนนะไม่ว่างจีหลักกังใส่แล้วคุณพ่อชื่ออะไรคะ คุณพ่อหนูชื่ออะไร
可以想。
อ๋อคุณพ่อหูชื่อเฉียงแล้วหนูชื่ออะไรนะ เด็กหญิงอะไรนะ
嗯，
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรนะ你叫什么名字？
出国是后院。
อ๋อ你ชื่อ胡永安หรือว่าเสี่ยวเวียนะคะ นิกเนมชื่อว่าอะไรนะ เด็กหญิงข้าวผัดใช่ไหมลูก
ค่ะ
เด็กหญิงข้าวผัดนี่เขาเขาตั้งเองนะ ไปเดินไปค่ะ เดินระวังนะคะ โอเคแล้วไม่มีอะไรแล้ว อ่าบ๊ายบายก่อนถ้างั้นอ่ะบ๊ายบายก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าทำยังไง
ลาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย。